สวัสดีครับ คลิปนี้มาเปิดราคาหมูแม่ท้องนะครับ หมูแม่นี่ท้องสองเดือนนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ น้ำหนักน่าจะเจ็ดสิบกิโลได้อยู่นะครับ หมูแม่นี่มันตัวใหญ่นะครับ ท้องสองเดือน ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย บาท และอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องนะครับ หมูป่าเลือดสูง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ท้องสองเดือนเหมือนกัน ส่วนพ่อพันธุ์นะครับ นี่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ผสมเป็นแล้วนะครับ ผสมกันกับสองแม่วังหันละครับ พ่อพันธุ์นี่เปิดราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ เป็นพ่อพันธุ์หมูแคระผสมเป็นเรียบร้อยนะครับ เซิงแล้ว เซิงเป็นแล้ว แล้วก็หมูแม่พุ่นนะครับ เป็น เป็นแม่ของลูกหมูน้อยชุดนี้แหละครับ ตัวนั้นก็เปิดราคาอยู่ที่ สองพัน บาทคือกันนะครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจเอาไปตั้ง ตั้งคอกนะครับ เอาไปเลี้ยงแป๊บเดียวนะครับ อีก สองสาม เดือนก็มีลูกหมูได้ขายลูกหมูนะครับ สองสาม เดือน ขยาย ขยายได้เลยนะครับ ครับ สนใจตัวใดก็ทักมาได้นะครับ จะซื้อเหมาคอกหรือว่าจะซื้อแยกตัวก็ได้นะครับ แบ่งขายคือกัน คอกหมูอยู่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับ โทรมาสอบถามมาต่อรองได้นะครับ เขาเบิ่งตัวหมูก่อนก็แฮงดีนะครับ นี่ครับ แม่นี่คอกที่แล้วมีลูกสิบเอ็ดตัวนะครับนี่ ลูกดกครับ แม่นี่ตัวใหญ่ สามพันห้าซื้อไปนี่ออกลูกเที่ยเดียวคุ้มเลยครับ กำไรแน่นอน ครับแม่นี่ก็งามเชื่องเชื่องนะครับ จับได้บายได้ จับเล่นได้นะครับ หมูตุ้มนี่ เชื่องสุดโต ไม่ดุ จะดุแน่แต่ยามเพิ่นออกลูกใหม่ซื่อล่ะครับ หวงลูกเป็นธรรมดา ส่วนหมูน้อยก็มีขายนะครับ หมูน้อยชุดนี้ใส่ ห้ากิโล นะครับ ห้ากิโลก็มีสี่กิโล สิบกิโลนะครับ มีอยู่เก้าตัว ราคามาคุยกันได้นะครับสำหรับคนที่จะเอาไป เลี้ยงหรือเอาไปต่อเป็นกำไรนะครับ สอบถามได้ ครับ สี่ห้าโล สิบ สิบโลบวกครับตัวนี้ ใหญ่ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ